อันนี้เป็นปลาที่ อยู่ในบ่อเมตรห้าสิบนะครับ ตักมาให้ดูเล่นๆเนาะโชว์ว่าตัวนี้ เอ่อเราไป เกาหลีมาครับยังไม่หายดี แต่ว่าโดยรวมมันก็ดูโอเคมากเลย ส่วนนี้ปลาแจ็คนะครับ โคตรใหญ่ โคตร โคตรล่ำมาก เทียบกับตัวโมโมตัวใหม่ผมนี่ไอตัวเนี้ยยังเพิ่งกินได้แค่แบบ อาทิตย์เดียวมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าโหนกมาดีมาก โหนกสูงปรี๊ด ดู โหนกใหญ่มาก นะครับอันนี้ปลาแจ็คก็โคตรล่ำเต็มไม้เต็มมือ นะฮะ นี่ก็โชว์ว่า หุ่นสะบึ้ม เดี๋ยวรอโคกุโมโมกินไปสัก สองอาทิตย์เดือนหนึ่งเดี๋ยวตักขึ้นมาถ่ายคลิปกันอีกทีนะครับ น่าจะล่ำขึ้นเยอะ อันนี้น่าจะตัวเมียตัวผู้ตัวผู้นะ สุดยอด ไอเนี่ยมันมีปัญหาแค่เรื่องแดงที่หัว นะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีช่วงนึงที่มัน แย่งไฮซิลคนอื่นกินแล้วไม่ได้ดูตัวมันแตก สีก็เลยตามไม่ทันแต่ตอนนี้เริ่มผมว่ามันดีขึ้นมากเลยนะ สีเริ่มโอเคขึ้นแล้ว จะไปไหนล่ะ นะฮะ โอเคเลย เดี๋ยวไว้อัปเดตกันอีกทีนะครับ